สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะสอนวิธีการโหลดมาครับ หนึ่งจุดสิบเจ็ด กันนะครับ ก็ อาจจะถามว่าทำไมผมเสียงเปลี่ยนที่จริงผมเสียงก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว ผมก็เลยแบบ นะ ผมก็ได้อัดเสียงตัวเองที่ผมแบบตอนนั้นผมก็ไม่สบายผมก็เนี้ยผมจะสอนโหลดมาครับ หนึ่งจุดสิบเอ็ด นะครับ
มันเหมือนพี่ที่
มาครับหนึ่ง
ญี่ปุ่นนั้นให้ให้นะ
จุด
โอ้ยทอดปลาให้หลานก่อนหลานหลานหิวยัง
หนึ่งจุด
ตึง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 
ที่สิบเจ็ดนะเป็นยสี่สิบหกเองนะ แบบแรกแล้วก็เข้ามาที่เอ็ดเฮ้ย เฮ้ย นับ เออเออเออวะ เออ อืมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่กดอ่ะดูเลย อันดับแรกนะผมภาษาโหลดทีรันเชอร์แล้วครับ โอเคอันดับแรกก็กดแตกไฟล์ตรงนี้ครับเอ็นต้องกดนะ กดตรงนี้นะกดตรง setting แล้วก็กดตรง setting นะครับ แล้วก็เปิดให้หมดเลยนะเปิดให้หมด เปิดหมดเลยนะครับ แล้วก็กด save แต่ผม save แล้วนะครับ แล้วมันก็จะได้ snapshot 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 ยี่สิบ ดับเบิลยู สี่ชั่วโมงแล้วก็ ถ้าอยากเอาตัวเต็มก็เอาอันนี้นะมันจะอัปเดตมาเรื่อยนะ โอเคสำหรับมันก็เดี๋ยวผมพาไปดูรีวิวดีกว่านะ จะเอาเวอร์ชันนี้เลย ผมเอาเวอร์ชันล่าสุดเลย งับไปกดดาวน์โหลด โอเคนับ เดี๋ยวผมยังก็ไม่ผมไม่เห็นโอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันโอเค งั้นงั้นมันก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วเจอกันข้างหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย ผมไม่ได้พากแบบนี้อันนี้ผมเสียงผมเป็นแบบนี้จริงๆนะ บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ เดี๋ยวกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะสามอย่างนี้โอเค สำหรับวันนี้บ๊ายบาย กูกิน